ท่านมีนโยบายและแผนงานอย่างไรในการพัฒนาศักยภาพของเภสัชกรที่เรียนจบปริญญาตรีแล้ว ตลอดจนมีความคิดเห็นอย่างไรในการสนับสนุนทุกวิทยาลัยที่ได้จัดตั้งขึ้นแล้วครับ
ครับ
ค่ะ
โอเคครับ
โอเคค่ะ
เรียนเชิญได้เลยครับอาจารย์
สำหรับในในแต่ละวิทยาลัยนะคะ จริงๆเรามีวิทยาลัย เยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเภสัชบำบัดเภสัชกรรมชุมชนนะคะเภสัชบริหารเภสัชกิจนะคะ คุ้มครองผู้บริโภค สมุนไพรอุตสาหการเห็นไหมคะ เยอะเนาะตรงนี้เป็นสิ่งที่เราน่าจะต่อยอด ต้องเข้าใจก่อนว่าวิทยาลัยเนี่ยต่างกับมหาวิทยาลัยอย่างไรนะคะ มหาวิทยาลัยสร้างเราเป็นบัณฑิตนะคะ วิทยาลัยสร้างเราเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ เป็นการ upskill ของเราในเรื่องของการปฏิบัตินะคะ ต้องพูดว่าเน้นการปฏิบัติค่ะ เพื่อให้เราเป็นเภสัชกรนักปฏิบัติที่ดีนะคะ อย่างเช่นเราเป็นเภสัชบำบัดเนี่ยเราต้องดูแลคนไข้ได้นะคะ เราทำงานเภสัชกรรมชุมชนเนี่ยเราต้องสามารถดูแลคนไข้ในร้านยาของเราและในชุมชนของเราได้นะคะ วิธีการก็คือหนึ่งเราต้องเข้าใจเป้าหมายก่อนนะคะ ในการสร้างหลักสูตรอาจจะมีหลาย ๆ เลเวลตั้งแต่หลักสูตรในเรื่องของ short course training นะคะ short course training เนี่ยอาจจะ training แบบเร็ว ๆ นะคะ เพื่อให้ cap เรื่องของหลักสูตรนำไปใช้ได้นะคะ หรือเป็นหลักสูตรที่เป็นเรียกว่า short course training สี่ เดือน แต่คำว่าหลักสูตรตัวนี้คือการสร้างหลักสูตรนะคะ ไม่ได้หมายความวิไลมาอบรมนะคะ ต้องต้องหมายความว่าการสร้างหลักสูตรเนี่ยเราจะมีสถาบันร่วมกันนะคะ ก็คือสถาบันหลักต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยต่างๆ หรือโรงพยาบาล หรือแหล่งที่เป็นเรื่องของการ practice นะคะ สามารถทำได้ แล้วก็เป้าหมายที่สำคัญคือการสร้างผู้เชี่ยวชาญนะคะ ในด้านวิชาชีพนะคะ ก็คือเรื่องของวุฒิบัตรค่ะนะคะ ซึ่งวุฒิบัตรดูเหมือนเราเรียนนานเนาะสี่ปี แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็เป็นผู้เชี่ยวชาญที่สามารถที่จะทำงานในด้านนั้นๆนะคะได้อย่างดีนะคะ เปรียบเทียบเสมือนกับ board certificate ของแพทย์เขานะคะ ที่จบบอร์ดต่างๆ ซึ่งตรงนี้ค่ะ ทางสภาเภสัชกรรมจริงๆ ไม่ว่าวาระไหน ก็สนับสนุนให้วิทยาลัยสามารถทำไปสู่เป้าหมายตรงนี้ได้ค่ะ ก็ยินดีในการสนับสนุนค่ะ แล้วก็ upskill reskill ของเภสัชกรค่ะ
ครับขอบคุณครับ และลำดับถัดไปนะครับ ผู้แทนจากทีมเภสัชก้าวหน้าครับเรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเภสัชกรหญิงจุฑาทิพย์ทิพย์สุดาวันหมายเลข สี่สิบแปด จากทีมเภสัชก้าวหน้านะคะ ทีมเภสัชก้าวหน้าเองมีนโยบายในเรื่องของการจะเปิดแลนด์มาร์คในการส่งเสริมศักยภาพของบุคลากรเภสัชนะคะ ที่จบการศึกษาทั้งในระดับปริญญาตรี หรือแม้แต่ปริญญาโท หรือที่กำลังจะทำงานวิจัยด้านปริญญาเอกเองก็ตามนะคะ ในส่วนนี้เราจะจัดทำโครงการ Pharmacist Sandbox ค่ะ ที่ทำให้ทุกท่านที่มีศักยภาพในการ ส่งเสริมงานวิจัยของตัวเองเนี่ยได้นำงานวิจัยจากหิ้งมาสู่ห้างได้จริงๆ เชื่อมต่อหน่วยงานภายนอกนะคะ เพื่อทำให้งานวิจัยต่างๆนั้นได้เกิดผลและประสิทธิภาพในภาพรวมที่เป็นประโยชน์ต่อวิชาชีพ และสร้างชื่อเสียงให้กับวิชาชีพเภสัชจริงๆ นอกจากนั้นค่ะในโครงการของ Pharmacy Sandbox เราจะมีการจัดทำหลักสูตรที่ออกแบบโดยผู้ทำงานจริงนะคะ เพราะว่านอกจากเราสอนไปแล้วให้ความมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน สิ่งสำคัญที่สุดคือสอนไปแล้วนำไปใช้ได้หรือเปล่า สอนไปแล้วต้องนำไปใช้ได้ นอกจากหลักสูตรในเชิงวิชาการ ต้องมีในภาคส่วนของการทำเวิร์กช็อปและการ practice นะคะ เพื่อเพิ่มศักยภาพให้เขาสามารถนำไปใช้งานได้จริง ต่อยอดโปรเจกต์ได้จริง แล้วก็นำโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยมาทำให้เกิดผลได้จริงๆนะคะ เราจะส่งเสริมให้เกิดการทำใบประกาศวิชาชีพเฉพาะทาง เพื่อให้เภสัชกรไม่ว่าจะเป็นในภาคส่วนของโรงพยาบาล อุตสาหกรรม การตลาดนะคะ ภาคการศึกษางานวิจัยรวมถึงภาคของร้านขายยา สามารถที่จะสร้างเสริมหรือว่าเป็นเจ้าของโครงการของตนเองนำความรู้ที่เรียนจากหลักสูตรที่ออกแบบ และสภาวิชาชีพเป็นตัวกลางนั้นไปใช้ได้จริงๆค่ะ ขอฝากติดตามทีมเภสัชก้าวหน้า หมายเลข สี่สิบสาม ถึง สี่สิบเก้า และนโยบายของเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับและลำดับถัดไปนะครับผู้แทนจากทีมมงคลนามเภสัชกรรมเรียนเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วสภาน่าจะเป็นตัวหลักในการออกแบบนะคะ จริงๆการที่เรามากลุ่มกันเรื่องทั้งแตกสาขาให้มีความหลากหลายเนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งที่เรามีแผนในการที่เรารวบรวมกันเป็นราชวิทยาลัยนะคะ ตอนนั้นก็เรามีกระบวนการศึกษามาพอสมควรว่าในสิ่งหนึ่งที่เราจะทำอย่างไรให้มันมี เอ่อ มีความหมายคำว่าราชวิทยาลัยก็ยิ่งใหญ่ขึ้นนะคะ มันก็ทำให้เห็นว่าเราเป็นร่มใหญ่นะคะ สิ่งหนึ่งที่เรามองเห็นเลยว่าเอ่อสาขาวิชาชีพวิทยาลัยต่างๆที่เพิ่งเปิดขึ้นเนี่ยค่ะ จะมีองค์ความรู้ในการแลกเปลี่ยนได้อย่างไรนะคะ เอ่อ ในกรณีที่ยกตัวอย่างวิทยาลัยเภสัชกรรมชุมชนเนี่ยอยากจะเรียนรู้เรื่องด้านสมุนไพรก็สามารถไปแลกเปลี่ยนหรือเรียนรู้ได้ โดยผ่านระบบในเรื่องทำ credit bank นะคะ ซึ่งในปัจจุบันนี้ทางอวเองหรือในเรื่องหน่วยงานอื่นเองก็มีการออกแบบในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และเก็บ credit bank ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือจะเป็นการทำสิ่งหนึ่งที่ทำให้วิชาชีพเรามีการแตกฉานมากขึ้นนะคะ ดังนั้นในสิ่งหนึ่งที่เราไม่ได้รู้อย่างสิ่งเดียว เราจะมีความรอบรู้หลากหลายสิ่ง คนที่เรียนเภสัชกรรมชุมชน แต่ว่าอยากมีความรู้ในด้านเภสัชกิจทางด้านบริหารก็สามารถไปสามารถ take module ได้ สิ่งพวกนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องสภาเภสัชกรรมจะต้องออกแบบ แล้วก็กลุ่มขึ้นมาจนกระทั่งเป็นราชวิทยาลัยนะคะ เพื่อได้รับการยกย่อง สิ่งที่จะต้องเป็นการเทียบวุฒินะคะ เทียบอัตรา เทียบเครดิตเทอมพวกนี้ค่ะ สภาจะต้องเป็นคนเดินไปเจรจาแล้วไปหาโอกาสนะคะ สิ่งหนึ่งที่จะทำให้วิชาชีพที่ได้มีการปักหมุดในแต่ละมุม ทิศทางในการทำงานต่างๆเนี่ยมันมีหลายมิติ ดังนั้นการที่จะต้องนำความรู้การศึกษาเพื่อที่จะไป challenge ว่าเรามีการทำได้บทบาทนี้มอบหมายให้เรา ซึ่งจะแตกสาขาได้อีกมากมายในอนาคตนะคะสิ่งนี้ทีมมงคลนามได้ทำการศึกษาไว้พอสมควรมากมายนะคะแล้วก็ทีมที่ปรึกษาเนี่ยเป็นทีมนักวิชาการระดับประเทศ แล้วก็ระดับนานาชาติ เรามองว่าการศึกษาเป็นส่วนสำคัญสภาวิชาชีพมีหน้าที่ที่จะต้องผลักดันให้เกิดขึ้น ทีมมงคลนามเภสัชกรรมหมายเลขสาม หนึ่งสี่สองค่ะขอบคุณค่ะ